โรงเรียนขุนยวม กลุ่มโรงเรียนขุนยวมแม่เงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน ห้าสิบเก้า คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ คน มีครูผู้สอน ยี่สิบสาม คน บุคลากรอื่น สี่ คน และผู้บริหารจำนวน สอง คน ปัจจุบันมีนายนิกรสุขใจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนขุนยวม ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนขุนยวมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กชาติพันธุ์ สร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียนขุนยวม ร่าเริง แจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์ของโรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง โรงเรียนขุนยวมมีการส่งเสริมการจัดการศึกษาดังนี้ หนึ่ง การดำเนินงานตามโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่ หนึ่ง การรับนักเรียน งานรับนักเรียนและสำมะโนประชากรวัยเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนขุนยวมมีการรับนักเรียนใหม่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง จำนวน สามสิบสาม คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สามสิบห้า คน และชั้นอื่นๆ จำนวน ห้าสิบสี่ คน รวมรับนักเรียนใหม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน โดยเป็นนักเรียน G-Code สิบสอง คน ได้รับการรับรองแล้วจำนวน สิบเอ็ด คน รอการรับรองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง จำนวน หนึ่ง คน สอง งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขุนยวมมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบมีขั้นตอน มีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และครูทุกคน มีวิธีการและเครื่องมือที่ชัดเจน มีมาตรฐานคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยกระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีองค์ประกอบ ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยโรงเรียนขุนยวมมีการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ได้กำหนดตารางการเยี่ยมบ้านนักเรียนให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและเก็บไว้เป็นหลักฐานข้อมูลในระบบออนไลน์ e-portfolio ของโรงเรียน ทำเป็นนวัตกรรมระบบอินทนิน ปักหมุดแผนที่บ้านนักเรียน จัดหมวดหมู่ทั้งแผนที่บ้านนักเรียนยากจน และนักเรียนทุนเสมอภาค อีกทั้งในชั่วโมงโฮมรูมของโรงเรียนทุกวัน นักเรียนจะพบปะพูดคุยกับครูประจำชั้น เพื่อซักถามและเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนขุนยวมได้คัดกรองนักเรียนในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และระบบคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาคทุกปีการศึกษา ทั้งนักเรียนใหม่และข้อมูลเด็กพิเศษ ตามแบบคัดกรองของกระทรวงศึกษาธิการ โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนขุนยวมมีนักเรียนที่ได้รับทุนยากจนจำนวน สามสิบเอ็ด คน ทุนยากจนพิเศษจำนวน หกสิบ คน และเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน ห้าสิบแปด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังดำเนินการคัดกรอง ซึ่งกำหนดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหา โรงเรียนขุนยวมเป็นสถานศึกษาปลอดภัย มีการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ มีแผนเผชิญเหตุ ครอบคลุมเหตุทุกลักษณะ และมีการวางแผนซักซ้อม การใช้แผนเผชิญเหตุ เพื่อรับมือเหตุไม่คาดคิดเป็นประจำ เริ่มตั้งแต่ภายในห้องเรียน มีการตั้งกลุ่มเครือข่ายไลน์ผู้ปกครองแต่ละห้องเรียน เพื่อพูดคุย สื่อสาร ช่วยกันดูแลนักเรียน ภายในโรงเรียนมีกล้อง ซี ซี ที วี คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยรอบด้าน และมีกลุ่มไลน์โรงเรียนที่คอยช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน ส่วนภายนอก มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ทั้งสาธารณสุข โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน โรงเรียนขุนยวมเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนหลายหมู่บ้าน หลากหลายชนเผ่า การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนมีหลายรูปแบบ ทั้งผู้ปกครองมารับส่ง ขึ้นรถประจำทาง และเดินเรียน โดยทางโรงเรียนมีมาตรการในการดูแล แจ้งเรื่องจุดรับส่งนักเรียนในวันประชุมผู้ปกครอง ประชุมชี้แจงจัดตั้งกลุ่มไลน์สำหรับคนขับรถรับส่งนักเรียน และทำข้อตกลงกับนักเรียนที่เดินเรียน เช่น นักเรียนหอพักต้องมีธงสัญลักษณ์สีแดง นำหน้าหัวท้าย และเดินเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ การพัฒนาหรือส่งเสริมนักเรียน โดยโรงเรียนขุนยวมมีการสอนปรับพื้นฐานในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อม วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้กับนักเรียนทุกวัน โดยวันจันทร์เป็นกิจกรรมชุมนุม ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจของตนเอง วันอังคารเป็นกิจกรรมซ่อมเสริมภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ วันพุธเป็นกิจกรรมโครงงานและกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี วันพฤหัสเป็นกิจกรรมแนะแนว สาธารณประโยชน์ ทักษะอาชีพ และกีฬาตามความถนัด ส่วนวันศุกร์เป็นกิจกรรมโครงการตามนโยบาย เช่น โรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนสีขาว โรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรมส่งเสริมจริยธรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผลจากการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ และเป็นโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ทั้งกลุ่มปกติ กลุ่มมีปัญหา หรือกลุ่มความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และมีความภาคภูมิใจในตนเองในด้านต่างๆ ห้า การส่งต่อ โรงเรียนขุนยวมมีการส่งต่อแบ่งเป็นสองรูปแบบคือ หนึ่ง การส่งต่อภายใน โดยครูที่ปรึกษาส่งต่อไปยังครูที่สามารถให้การช่วยเหลือนักเรียนได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหา เช่น การส่งต่อครูแนะแนว ครูพยาบาล ครูประจำวิชา หรือฝ่ายปกครอง สอง การส่งต่อภายนอก ส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญภายนอก หากพิจารณาเห็นว่าเป็นกรณีปัญหาที่มีความยากเกินกว่าศักยภาพของโรงเรียน จะดูแลช่วยเหลือได้ โดยโรงเรียนขุนยวมตั้งอยู่ในตัวอำเภอ ใกล้กับสถานที่ราชการต่างๆ เช่น โรงพยาบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานีตำรวจ สามารถประสานขอความร่วมมือและขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว และทันเหตุการณ์ งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนขุนยวมเป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำลังส่งประกวดสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัดและเขต ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยโรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบาย เจ็ด มาตรการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขับเคลื่อนโดยใช้นวัตกรรม สแกนพลัสโมเดล แบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ นักเรียนกลุ่มสีเขียว คือตนเองและผู้ปกครองไม่สูบ ไม่ดื่ม นักเรียนกลุ่มสีเหลือง คือตนเองไม่สูบ ไม่ดื่ม แต่มีคนในครอบครัวสูบหรือดื่ม และนักเรียนกลุ่มสีแดง คือตนเองและผู้ปกครองสูบหรือดื่ม ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนขุนยวมไม่มีนักเรียนกลุ่มสีแดง มีจำนวนนักเรียนกลุ่มสีเหลืองลดลง คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของนักเรียนทั้งหมด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังอยู่ในช่วงเก็บข้อมูลนักเรียนและผู้ปกครอง งานสุขภาพอนามัย โรงเรียนขุนยวมมีการส่งเสริมให้ความรู้ ป้องกัน แก้ไขสุขภาพนักเรียน ให้อยู่ในสภาพปกติปราศจากโรค อันเป็นอุปสรรคในการศึกษาเล่าเรียน และการเจริญเติบโตตามวัย โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสาธารณสุข และโรงพยาบาลขุนยวม มาคอยให้บริการดูแล รวมถึงจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น ถูกสุขอนามัย เช่น การปรับภูมิทัศน์ก่อนเปิดภาคเรียน กำจัดลูกน้ำยุงลาย แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆ โครงการสุขาดีมีความสุข ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน เป็นต้น ห้า งานอาหารเสริมนมโรงเรียนและอาหารกลางวัน โรงเรียนขุนยวมมีความพร้อมในการจัดเตรียมและดำเนินการของงบประมาณอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลขุนยวม และได้รับเงินโอนเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการรายงานอาหารกลางวันในกลุ่มไลน์อาหารปันสุข สพป.แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งทุกวัน โดยการดำเนินงานของโรงเรียน มีการแบ่งซื้อแบ่งจ้างวัตถุดิบในการทำอาหารกลางวัน และจัดจ้างแม่ครัวในการประกอบอาหาร งานส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนขุนยวมจัดกิจกรรมตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกิจกรรม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ทักษะอาชีพ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนเน้นฝึกทักษะอาชีพชนเผ่า เช่น ทักษะการหว่านแหหาปลา การประดิษฐ์พวงกุญแจผ้าปักลายม้ง น้ำสมุนไพรไทย กาแฟชนเผ่า เสื้อไทยใหญ่ และผ้าทอกะเหรี่ยง โดยจัดการเรียนการสอนทุกวันพฤหัสบดี และมีการจัดตลาดนัดอาชีพเดือนละหนึ่งครั้ง งานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน โรงเรียนขุนยวมได้เข้าร่วมโครงการครูแด เป็นโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติดในเด็กนักเรียน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด เน้นการใช้หลักการป้องกันและปราบปราม กลุ่มผู้มีโอกาสเข้าไปใช้ยาเสพติด ให้มีภูมิคุ้มกันยาเสพติด และใช้ปรัชญาแผนใหม่ที่ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ พร้อมสร้างกิจกรรมที่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมได้ ให้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็ก และโรงเรียนมีการแต่งตั้งทีมสภานักเรียน และกลุ่มนักเรียน เจน แซด คอยสอดส่องดูแลเป็นแบบอย่างที่ดี และส่งเสริมความประพฤตินักเรียน รวมถึงมีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียนทุกเชื้อชาติ ศาสนา ในวันสำคัญต่างๆ งานตรวจสอบระบบจัดเก็บหลักฐานทางการศึกษา หลักฐานทางการศึกษา ปพหนึ่ง ปพสาม และ ปพเจ็ด รวมถึงระบบออนไลน์ต่างๆ ของโรงเรียนขุนยวม มีข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน จัดส่งรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณค่ะ